รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ รายการพุทธปัญญาภิรมย์วันนี้เรามีธรรมบรรยายมาให้ทุกท่านได้ซึมซับกัน โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธรรมวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรและจะคมบาดลึกขนาดไหน เราไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ชีวิตของเราทุกท่านทุกคน ที่ล่วงการผ่านวัย มาได้อีกหนึ่งปี ก็ถือว่า เราท่านทั้งหลายเป็นผู้โชคดี ที่เอาชนะอุปสรรคศัตรูของชีวิต สามารถเอาชนะหมู่มาร ที่ขัดขวาง กลายเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคาพยาธิ หรือเรื่องใดๆก็ตาม ที่เราท่านทั้งหลายที่เกิดมา ก็เป็นที่ประจักษ์ว่า เรามีเวลาที่ผูกพันกับชีวิต อยู่เพียงท่านละสามวันเท่านั้น มีเวลา ที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเราเพียงท่านละสามวัน ไม่ว่าพระหรือโยม วันแรก คือเมื่อวาน ผ่านไปแล้ว ใช้ไปแล้ว เป็นอดีต วันที่สอง กำลังใช้อยู่ นี่เป็นปัจจุบัน วันที่สาม จะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ คือวันพรุ่งนี้ เป็นอนาคต เพราะนั้นอาตมาจึงบอกว่า เราผูกพันอยู่กับสามวันนี้เท่านั้น เมื่อวาน วันนี้ และก็พรุ่งนี้ อดีตปัจจุบัน และอนาคต พระพุทธเจ้า ตรัสเตือนชาวพุทธ อยู่ตลอดเวลาว่า วันเวลาล่วงไปบัดนี้ เธอทั้งหลายทำอะไรอยู่ และก็ตรัสต่อไปอีกว่า วันเวลาที่ล่วงเลยไป อย่าให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ ต้องให้ได้อะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้ด้วยกันทุกท่านทุกคน และได้มาฟรีๆไม่ต้องซื้อต้องหา เมื่อหนึ่งปีผ่านไปนั้นคือความแก่ไม่ต้องไว้ ความแก่ถ้าเป็นต้นไม้ ก็แข็งแรงเจริญเติบโตผลิดอกออกผล แต่ถ้าเป็นคน ก็เรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น ถ้าเป็นพระก็เรียกว่าแก่พรรษา เป็นรัตตัญญูรู้ราตรีนาน ทีนี้ โบราณท่านกล่าวไว้ แก่พระ แก่คน ไม่เหมือนแก่วัวแก่ควาย แก่วัวแก่ควาย ลูกหลาน นำหน้า แล้วตัวค่อยกระย่องกระแย่งตามหลัง แต่ว่าแก่พระ แก่ญาติโยม ตรงกันข้าม ยิ่งแก่เขายิ่งให้ออกหน้า ดูพระสิโยม ยิ่งแก่ยิ่งพรรษามาก ไปออกงานที่ไหนต้องนั่งหน้า ต้องเป็นหัวหน้า ถ้าอายุน้อยพรรษาน้อย อยู่ท้าย ดีไม่ดีก็สอบตก ไม่ได้ร่วมขบวนด้วย เพราะฉะนั้น ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน อายุมากขึ้น ประสบการณ์มากขึ้น โลกถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบ คือแบบแผนแบบอย่างแล้วก็แบบฉบับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นแบบแผนแบบอย่างและแบบฉบับในทางที่ดี ที่จะให้ลูกเต้าเหล่าหลานในภายหลังได้ยึดถือเป็น ตัวอย่าง จึงมีคำว่า ทำดีให้ลูกหลานดู กตัญญูให้ลูกหลานเห็น เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานได้เย็น ไม่ใช่เป็นร่มทุเรียนร่มขนุน ใครอยู่ใกล้แล้วคอยผวาว่าจะร่วงใส่ เป็นร่มโพร่มไทร เป็นร่มโพใบใหญ่เป็นร่มไทรใบหนา นี่คือสิ่งที่ทุกท่าน กำลังบำเพ็ญอยู่ นี้พุทธเจ้า ก่อนแต่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ได้ตรัสเป็นปัจฉิมโอวาท คำว่าปัจฉิมโอวาท แปลว่าตรัสสั่งครั้งสุดท้าย ตรัสแล้วไม่ตรัสอีก ตรัสเสร็จแล้ว เสด็จดับขันธปรินิพพาน ตรงนี้ท่านนึกภาพ ก็จะเห็นได้ว่า ไม่ได้ทรงนั่งเทศนานั่งตรัส แต่นอนตรัส นอนเทศ เทศ ครั้งสุดท้ายตรัสว่ายังไง หันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ตรัสไว้อย่างนี้ แต่ทุกท่าน อาจจะคุ้นอยู่แต่ประโยคสุดท้ายที่ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ แต่จะแปลรวมให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ตถาคตขอเตือนเธอทั้งหลายเป็นครั้งสุดท้าย เตือนครั้งสุดท้ายเนี่ยปัจฉิมโอวาท ว่าชีวิตสังขารมีการเสื่อมสิ้นไป เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี้ถามว่า ไม่ประมาทในเรื่องอะไร ทรงมุ่งหมายให้เราท่านทั้งหลายไม่ประมาทในเรื่องอะไร ก็เฉลยว่า ให้ไม่ประมาทในเจ็ดเรื่อง ต่อไปนี้ หนึ่งไม่ประมาทในวัย สองไม่ประมาทในชีวิต สามไม่ประมาทในจิตสังขาร สี่ไม่ประมาทในหน้าที่การงาน ห้าไม่ประมาทในการตอบแทนคุณ ผู้ที่มีคุณและสิ่งที่มีคุณแก่ตน หก ไม่ประมาทในเรื่องบุญกุศล เจ็ดไม่ประมาทในการเตรียมตัวเตรียมตนก่อนแต่จะตาย เจ็ดเรื่อง ที่ว่าไม่ประมาทในวัยนั้น คนเราก็มีอยู่สามวัย ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัย คนมีบุญก็อยู่ได้ครบทั้งสามวัย คนไม่ประมาทในวัย ย่อมจะเร่งบำเพ็ญประโยชน์ให้เหมาะแก่วัย ไม่ปล่อยให้ช่วงระยะเวลานั้นๆมันผ่านไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ โบราณท่านว่าไว้อย่างนี้ วัยแรกให้แสวงหาวิชา วัยต่อมาให้สร้างหลักฐาน วัยชราให้เร่งทำบุญจะเกิดคุณตลอดกาล จำง่ายๆวัยแรกแสวงหาวิชาทุกท่านผ่านมาแล้ว วัยต่อมาสร้างหลักฐาน สารหลักแหล่ง พอวัยชราวัยแต่งหลักธรรม เพื่อค้ำหลักประกันชีวิต ถ้าได้อย่างนี้ชื่อว่า ไม่ประมาทในวัย วัยแรกไม่ศึกษาเล่าเรียน ไปนึกเรียนเอาตอนแก่มันก็ไม่ทันเขาแล้ว วัยหนุ่มวัยสาวไม่สร้างหลักฐานไม่สานหลักแหล่ง พอบั้นปลายก็กลายเป็นหลักลอย เห็นไหมท่านทั้งหลาย ประการที่สองไม่ประมาทในชีวิต คำว่าชีวิตแปลว่าเป็นอยู่ ถ้ามีชีวิตแสดงว่ายังเป็นยังอยู่ หมดลมเมื่อไร ไม่เป็นไม่อยู่ เพราะฉะนั้นชีวิตเนี่ยแปลว่าเป็นอยู่ ย้อนกลับมาถามว่าเราเป็นอะไร เราทำอะไร เมื่อรู้แล้ว เราก็จะได้ ปฏิบัติกิจให้เหมาะแก่ ความเป็นนั้นๆเป็นให้ได้เป็นให้ดี เป็นไม่ได้เป็นไม่ดีชีวิตก็เสียหาย อย่าลืมว่าชีวิตเป็นอนิจจัง คำว่าอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง อนิจจังแปลว่า ไม่มีอะไรแน่นอน กำหนดไม่ได้ทายไม่ออกบอกไม่ถูก ในอนิมิตธรรมกถา พระพุทธเจ้าตรัสถึงสิ่งที่ชีวิตกำหนดไม่ได้ทายไม่ออกบอกไม่ถูกไว้ห้าประการ หนึ่งชีวิตความเป็นอยู่ สองพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย สามกาละเวลาที่จะเจ็บหรือเวลาที่จะจาก สี่เทหนิเขปนะสถานที่ที่จะทอดร่างลงไปตาย สุดท้ายที่หมายปลายทางของชีวิต ห้าอย่างนี้ อันบุคคลกำหนดรู้ล่วงหน้าไม่ได้ เมื่อเช้ายังเห็นหน้า พอสายมาสิ้นชีวิต ตอนบ่ายยังใกล้ชิดเย็นลงนิดมรณา หัวค่ำยังเห็นอยู่พอเช้าตรู่สิ้นชีวา เมื่อครู่ยังดูหน้าพอลับตาตายเสียแล้ว นี่อนิจจัง ชีวิตสั้นหรือยาวใครเล่ารู้ โรคาพาธอาจโจมจู่ใครรู้ได้ อีกเวลาที่จิตปริจากกายที่นอนตายมิหมายรู้ทุกผู้แล นี่ ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน กำหนดรู้ล่วงหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ประการที่สามไม่ประมาทในจิตสังขาร คำว่าจิตสังขารแปลว่าความคิด ความปรุงแต่งจิต ความคิด ความคิดเนี่ยสำคัญมาก ท่านจึงบอกให้ ระมัดระวังความคิด อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา ทำไมจึงให้ระวังความคิดเพราะ ความคิดจะกลายเป็นคำพูด คำพูดจะกลายเป็นการกระทำการกระทำ จะกลาย เป็นตัวตน ให้คนทั้งหลายเขารู้เราเป็นคนเช่นไร เพราะนั้นคนไม่ประมาทในจิตสังขาร ต้องคิด คิดแบบคนไม่ประมาทคือคิดในเชิงสร้างสรรค์ ไม่คิดในเชิงทำลาย ประการต่อมา ไม่ประมาทในหน้าที่การงานอาตมาพูดอยู่เสมอว่าคนเราทุกคนเกิดมามีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้น เพียงแต่ใครจะปฏิเสธ ว่าไม่มีหน้าที่เท่านั้นแต่จริงๆทุกคนมีหน้าที่หมด ที่หน้าที่มีสองลักษณะ หนึ่งหน้าที่ที่เป็นเองโดยธรรมชาติ กับสองหน้าที่ที่เป็นโดยได้รับมอบหมายแต่งตั้ง หน้าที่ที่เป็นเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องมีใครมอบหมายไม่ต้องมีใครมาแต่งตั้งเป็นโดยอัตโนมัติ เช่นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก นี่เรียกเป็นโดยธรรมชาติ อีกประการหนึ่งเขาไม่มอบหมายเขาไม่แต่งตั้งเป็นไม่ได้ เช่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าเป็นอธิบดีเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี หรือเป็นผู้บริหาร ในทุกตำแหน่ง เขาไม่มอบหมายเขาไม่แต่งตั้งเป็นไม่ได้ ข้อสำคัญว่า เป็นแล้วต้องเป็นให้ได้เป็นให้ดี บางท่านบางคน ห่วงแต่หน้าตาแต่ละเลยต่อหน้าที่ ก็ทำให้หน้าที่เสียหาย แต่ว่า หน้าตาดีหน้าที่เสีย หน้าตาก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ท่านหน้าที่ดีแม้หน้าตาจะขี้ริ้วขี้รีก็มีเกียรติได้ ท่านจึงบอกว่า หน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีหน้าที่สามไม่งามเอ่ย เนี่ยท่านทั้งหลาย หน้าที่สำคัญ มีกิน มีเกียรติ มีความก้าวหน้า เพราะหน้าที่ ไม่มีหน้าที่ ไม่มีกินไม่มีเกียรติไม่มีความก้าวหน้า ท่านจึงบอกว่า มีหน้าที่รู้หน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ รับผิดชอบต่อหน้าที่จะมีศักดิ์ศรีทั้งทางโลกและทางธรรม มีหน้าที่ไม่รู้หน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่จะเสียศักดิ์ศรีทั้งทางโลกและทางธรรม หน้าที่จึงสำคัญมาก เหนื่อยเพราะได้ทำหน้าที่ ดีกว่าเสียใจเพราะไม่มีหน้าที่ที่จะทำ เหนื่อยเพราะได้ทำงานดีกว่าสุขสำราญแล้วกลุ้ม ก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวัง ดีกว่าถอยหลังเพราะความเศร้า ล้มเพราะก้าวไปข้างหน้าดีกว่ายืนเตะท่าอยู่กับที่ ท่านทั้งหลาย ต่อไปไม่ประมาทในการตอบแทนคุณผู้มีพระคุณแก่ตน ข้อนี้สำคัญมาก คนเราทุกคน ต่างมีคนที่ เป็นหุ้นส่วนสำคัญของชีวิต ช่วยส่งเสริม ช่วยสนับสนุน จนกระทั่งเรามีโอกาสได้ส่องแสง เพราะฉะนั้น คนมีคุณ สิ่งมีคุณ ลืมไม่ได้ คนดีต้องรู้คุณ คนไม่ดีลบหลู่คุณ และคนดีรู้คุณผู้มีคุณสิ่งมีคุณ ดังที่ท่านบอกว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี้เป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญู ผู้ใดเคยเอื้อเฟื้อและเกื้อหนุน จงแทนคุณจนกว่าจะอาสัน แม้นไม่มีสิ่งใดจะให้ปัน ก็จงหมั่นสรรเสริญเจริญคุณ ถามว่า อะไรที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องกตัญญู ต้องกตเวทีเป็นพิเศษ ผูกคำให้จำง่ายๆ ถิ่นที่เคยอยู่ อู่ที่เคยนอน หมอนที่เคยหนุน พระคุณที่เคยพึ่ง สี่เรื่องนี้ เมื่อสรุปย่อลงมา ก็คือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมไปถึง ครูอุปัชฌาย์อาจารย์อยู่ในนั้นด้วย เพราะฉะนั้นคนที่ มีกตัญญู อยู่ในจริตอัธยาศัย มีธาตุของกตเวทีอยู่ในจริตอัธยาศัย จะระลึกนึกรู้คุณของผู้มีคุณสิ่งที่มีคุณอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ตอนหนึ่งว่า ยัสสะรุกขัสสะฉายายะนิสีไทยะสยยวาเป็นอาทิ บอกว่าคนเรา ได้พึ่งพาอาศัยร่มไม้ชายคาใด อย่าไปหักก้านรานกิ่ง เพราะ ผู้ที่ ไปหักก้านรานกิ่งหรือทำลายสิ่งที่มีคุณ ชื่อว่าเป็นผู้ประทุษร้ายมิตร เป็นคนบาปหรือคนเลวโดยแท้ ท่านสุนทรภู่บรมครูกวี บอกว่าทรลักษ์อกตัญญุตาเขา เทพเจ้าก็จะแช่งทุกแห่งหน ให้ทุกร้อนงอนงอทรพล พระเวทมนต์เสื่อมคลายทำลายยศ ไม่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อาตมาพูดอยู่เป็นประจำทางโทรทัศน์ก็พูดวิทยุก็พูดที่ทั่วไปก็พูด วันนี้ขอพูดอีกครั้งว่า สิ่งที่ เราท่านทั้งหลาย ต้องตระหนักอยู่มากๆเป็นพิเศษ ก็คือ สถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ถ้าสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินสิ้นกษัตริย์ ไทยหรือจะยืนหยัดอยู่ได้
เป็นวาทธรรมที่คมกริบแบบว่าเลือดออกซิบๆกันเลยนะคะ ขอเชิญกลับมาติดตามรับชมกันต่อในเช้าวันพรุ่งนี้ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้ สำหรับวันนี้ปรางและและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนต้องขอลาไปพร้อมกับคำว่า ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ